ฝั่งนี้ก็คึกคักนะคึกคัก นะตุ้มโฮมตุ้มโฮม นะวันคล้ายวันเกิดนะคะคุณแม่สาคร อืม เออมินน้อยเป็นไรเนาะเอา <chuckles> มินน้อยแกล้งอะไรป้าแตนเลย <laughs> มิน
9 นาฬิกา
โอ้
ผัดไทยกุ้งสดนะครับฝากติดต้นกันมา500 บาทนะครับ ฝากติดต้นกันมา500 บาทขอบคุณด้วยนะครับให้ค่ากาแฟผมมาด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสาธุนะครับสาธุสาธุครับ
ช่องนี้ไม่หมุน bye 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 ค่ะลุงช่าง
500 บาทครับ
<chuckles> ไม่ช่องนี้เด้อไม่ช่องแอนแฟมิลี่เด้อช่องแอนไม่ได้หมุนนะ <chuckles> คึกคักคึกคักคึกคัก
คุณผัดไทยกุ้งสดนะครับฝากติดต้นการผ่าน
มนโอมยังหมุนอยู่เลย
พี่น็อต01 Channel มา500 บาทนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับ
อ๋อพี่ คุณอภัยวันบอก แม่อภัยวันบอก <chuckles> มนโอมหมุนอยู่
โอ้ยจะหมุนอะไรนักหนาเนี่ยฮะ หมุนไป แม่
เฟิร์น
สาวรักษ์แช่มเฉยฝากติดต้นกันมา300 บาทครับลุง สาวรักษ์แช่มเฉย นะครับอยู่ในช่องด้วยเนาะคุณสาวรักษ์ครับอยู่ในช่องใครอยู่ในช่องแจ้งในช่องด้วยนะครับ
คุณศรีนวลพรุ่งนี้บอกพรุ่ง
เนาะเดี๋ยวประกาศชื่อด้วยนะครับ คุณวันเทียนบอกรอเงินเดือนออกของลูกออกวันที่10เจอกันนะครับ รอได้นะครับ300 บาทครับ
สาธุนะครับ
ใครจะโอนเข้าวัดส่งบัญชีมาหรือแจ้งมาทางคอมเมนต์ก็ได้นะครับแจ้งมาทางช่อง
เออ มีนอร่อยไหมคะอร่อยไหมลูก
นี้ก็ได้นะครับใครร่วมทำบุญเนาะ
โอ้ย <chuckles>
นะครับคุณรัศมีกิจประเสริฐนะครับคุณ PK คุณวิชยามามีนะครับขอบคุณมากครับคุณวิพินคือเซอร์
มินบอกอร่อยอร่อย
นะครับขอบคุณมากนะครับเนาะ
จ้า เออเออ
บุญพระป่าสามัคคีนะครับลุงพลป้าแตนพร้อมด้วยยูทูบเบอร์และ FC ทั่วโลกนะครับถือว่า
อืม
พวกเราเป็นเจ้าภาพร่วมกัน นะครับร่วม
ยาชีโทรศัพท์ค่ะ
ขอเชิญร่วมเจ้าพระป่าสามัคคีณวัดชัยสิริวนาราม
โทรศัพท์ใครคะเสียงโทรศัพท์ใคร
บ้านโนนสว่างใต้ตำบลถ้ำเจริญอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬในวันที่9และวันที่10นะครับวันที่9ตั้งกองพระป่าสามัคคีที่วัด
โทรศัพท์ย่า ทางนี้เป็นไรกรี๊ด
นะครับจะมี การแห่นะครับต้นพระป่าสามัคคีหรือจะนะครับ โอนเข้าบัญชีวัดก็ได้นะครับบัญชีวัด ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับบัญชีวัด
อืม
นะครับบัญชีวัดชื่อบัญชี
คุณอุ๊บบุ๊บช่องนี้ชัดมากใสมากคุณอุ๊บบุ๊บเนี่ย
วัดชัยสิริ วนาราม
เขาบอกช่องนี้ชัดมากเนี่ยคุณอุ๊บบุ๊บเนี่ย
ดูดู
ครับ
ดู <chuckles> มินมินทำอะไรน่ะ มินทำอะไรน่ะ มินทำอะไร โอ้โห
ครับ
เนาะ อืม
นราพรนะครับคุณแม่นราพรโอนผ่านบัญชีน้องปุ๊เนาะเดี๋ยวน้องปุ๊มามอบให้เดี๋ยวมาติดต้นกัน นะครับอนุโมทนาสาธุครับ
โอ้โหป้าแตนหนูก็มีหมวกเหมือนกันว่าสั่งว่า โอ้ยมินป้าแอนก็มีหมวกเหมือนกันอ้าวไม่มีนี่หว่า
ครับ
โฆษณาเยอะนะนี่นะ
ครับ
มิน
เนี่ย 2-3โฆษณาเลยทำไมโฆษณาเยอะจังช่องนี้
มิน ดูหมวกป้าแอนดิ
อ๋อดีครับ
นะ
เออ
มันไม่ค่อยนะครับพอ้ดี2
โอ
เดือนได้เงินเดือนปุ๊ครับนะตามนั้น นะไม่ค่อยมี
เออ เออ
นะครับพอได้เงินเดือน นะครับแบ่งให้น้องปุ๊ใช้ ก็ประมาณนี้แหละครับรายได้ไม่มีอะไรหรอก
ช่องนี้ภาพใสกิ๊กคุณลุงจ๋าใช่ไหมเน็ตแรง
นะ
ช่องไหนคะช่องไหน
โอ้
ช่วยกันช่องอนุวัฒน์นะใครนะก็ภาพใส่กิ๊ก นะครับเหมือน
พอดี
อ๋อ
พอดีแหละช่องปีหลายคนเดียว
ก่อนจะได้กิ๊กมาใช่ไหม
ครับ
ก่อนจะได้กิ๊กมาใช่ไหม
ครับครับครับ
กิ๊กพี่เท่าไหร่เนี่ย
เนี่ยช่องนี้ชัดเจนมากใสมาก
ไม่กิ๊กพี่เท่าไหร่ขากล้องเนี่ยขากล้องกิ๊กพี่เนี่ย ซื้อไม่ผมหน่อย
400 ซื้อที่ Lazada ครับ
เราสั่งให้ผมหน่อยหนึ่ง
ได้ครับ
กี่วันได้
500 500ครับ
ครับ ต้องมีกว่าเท่าไหร่ก็ว่า
99 ก็ได้
ดูใส่กิ๊กภาพมัวมากเลยช่องนี้เนี่ยภาพมัวมาก
เห็นไหมกระทั่งเส้นขนผู้ด่านมาแล้วนะเก่ามากนะครับ
โชว์อะไรน่ะ ไหนโชว์อะไรน่ะ
คุณเสรี
อ่ะ
โอ้โชว์ลาบูบูลาบูบู
สวัสดีครับคุณเสรีโอ้เสรีก็มา
คุณออนอนงแซ่ลีสวัสดีนะครับอยู่ไหนเนาะผมไม่เห็นคุณเสรี
น่ะก็เนี่ยน้องปอนทักทายเนี่ยนะ คุณออดอนงเสรีไง
แซ่ลี
เอาเหรอ
อ่านว่าแซ่ลี
อ๋อเสรีพออ่านเสรี <laughs> โอ้ยงี้เถียงกันทหารภาษาอังกฤษเนาะ
ครับ
คุณออดอนงเส
คุณออนอนงแซ่ลีนะครับ
โอ้โห
โอเคครับ
เอาใจป้าแตนใหญ่เลย
นะก็น้องปอนขึ้นมาให้เรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณน้องปอนนะครับแอดมิน
โอ้ยเนาะ
หลังคาหอฉันเนี่ยที่เราทำเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่คำว่าซ่อมแซมเนี่ยหมายถึงว่ารื้อเลยนะครับรื้อทำใหม่เลย
เปลี่ยนเลย
นะครับเปลี่ยนโครงสร้างเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กเหมือนกับร้านเตี๋ยวแล้วนี่แหละครับนะให้เป็นโครงเหล็กแบบนี้นะครับมันจะคงทนถาวรได้อีกนานแสนนานเลยแหละนะครับ
ครับ ครับ
ภาษาอังกฤษลุงเป๊ะก็จะนะ
ฮะ
ไม่ใช่แซ่ลีเสรีนะพี่
อะไร
<laughs> น้องปอนเป๊ะน้องปอนบอกลุงเป๊ะนั่นเหรอ
ใครบอก อ๋อบอกลุงเป๊ะเลยใช่ไหมลุงเป๊ะ
ถ้าได้ผมพูดถูกนะเนี่ยอร่อยพี่อร่อย
เขาบอกว่าลุงอะเป๊ะภาษาอังกฤษ
แต่ว่าอะไรพี่นะ
ลุงเป๊ะเลยเหรอครับลุงเป๊ะเลยเหรอ คุณบุญเรืองศรีสวัสดิ์
น้องปอน
พิธีกรสองท่านก็เมื่อไรเนาะจะได้กุ้งกินเมื่อไรจะได้กุ้งกิน
มะม่วงเนี่ย3 ลูกไว้กินนะปะ
อืม
ใครมาแอบกินของค่อยหมดวันนี้
อืม
ป้าได้บ้านมากิน
เออ ว้า
ตักตะเปียกอะไรเนี่ย
ยนี่เลย
ลุงอย่าเพิ่งโมโหหิวเด้อ
อ่า
ไม่โมโหหิวดอกปอนมันหน้ามืดเดี๋ยวตอนนี้นะ
<laughs>
สดต้มเลยพี่ไม่กินแล้วโกรธ
เออ เอาแล้วน้อยใจแล้วไม่ได้กิน
ไม่กินแล้วโกรธแล้วครับว่า
อืม
เอาช้อนมา ของพี่ถึงชั่วโมงยังพี่ผมว่าน่าจะถึงแล้วของผมยัง57แล้วเมื่อกี้ผมลง
อืม พี่นวัดบอกไม่เป็นไรยาวเลย
คุณอลงกรณ์แซ่ลีวันที่10 ก็
ยาวเลย
เงินคนแก่ออกพอดีอ้าว เขาเรียกเงินผู้สูงอายุไม่ใช่เหรอครับ
อื ม
คุณอลงกรณ์ แซ่ลี เขาเรียก
เอ
เงินผู้สูงอายุไม่ใช่เหรอครับเขาเรียกเงินคนแก่บ่
้ยดูเป็นตาฮักเนาะ ปาด สตรอเบอรี่อร่อยจังเลยว่ะ
ฮะ เอ
อืม
อขอหมูกระทะได้ข้าวเหนียวก็ต้มกระดูกหมูมาเนี่ยอ้าว
<laughs>
พี่เอาป่ะพี่กินป่ะ
น้องปอนนะครับไลน์ผมนะครับไลน์ผมทักมาได้เลยนะครับน้องปอนให้ไว้แล้วนะครับใครจะร่วมอนุโมทนาบุญหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับจะซื้อสินค้า
เอาจริง ลองมาชิมดูเดี๋ยวไม่เชื่อเอาใครเอาเกลือใส่เนี่ยใครแอบเอาเกลือใส่เนี่ย
ลุงบอกว่าเค็มเค็ม
ประชดหรือเปล่ากลัวค่อยไม่กินไงเอาเกลือใส่เนี่ย
ช่องมนโอมไม่ชัดครับหมุนอย่างเดียว
มันหมุนนะมันหมุนแล้วก็มันต่อไม่ได้นะต้องลง ขอบคุณน้องปอนนะครับ
เอา ลุงขายสินค้าด้วยนะครับลุง
น้องปอนเขาปักหมุดให้แล้วครับ
ครับ
ขอบคุณน้องปอน
โปรมีนา นะครับ
โปรมีนาต้องแอดมินแอนนะเป็นคนทำโปรเขาจะพูดคล่องมาก
ครับ
แอดมินเปรี้ยวอย่างเงี้ย
เซรั่มหนึ่งครีมหนึ่งเซรั่มหนึ่งกันแดดหนึ่ง
ได้
1,800 บาท
เขาจะพูดคล่องเลยแหละ
นะครับกาแฟ2โกโก้1 859
ตามนาเดียบอก
เอาพักตะเป๊ะเข้าไป
อืม
แก้ได้
<laughs>
ฮะ นั่นละยาง ไปที่บ้านเอาถ้วยน้อยมาแน่
อ่า
ให้น่าเอาตัวนี้ไปให้ลุงนี่ เอาถ้วยเล็กมาให้หน่อย
พอแล้วมั้งนั่น พอแล้วมั้งน่ะเต็มแล้ว <laughs>
เน็ตฟ้าแห้ง
จมูก